เบ้ยแมคคาเรนสีดำจอดอยู่นะโอ้ยมาบูแท้กูคือมันมีน้ำเขาเนี่ยวะ
เพื่อนมีเพื่อนไหม
ไม่มีครับ เพื่อนไม่คบครับ
คันเขามีมูเขาหยิบถามหาในแชทโลกกันบ่ ห่วย
<laughs>
มาถามแปลกแค่นี้หาแต่เรื่องแต่เรา คนเฮา
ฟังไม่รู้เรื่อง
กูยังไม่ทัน ยังไม่ทันอันใหญ่อันยาวเลยไปจากกูซะละ
ขาดสองเปิดไมค์
นี่ไงก็ตีห้าคนไง <laughs> ไม่ได้หรอไม่ได้เหรออ๋อไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันได้สี่คนนี่หว่าอ๋อลืมลืมโทษโทษ
<laughs> อ๋ออืม <laughs> ขาดหนึ่งปั่นปั่นทำไมกูขาดทำไมกูอ่านว่าขาดหนึ่งปั่นนมวะ
ตาลายแล้วเราอะตาลายแล้วนะเราอะ หิวแหละกูว่า
ขาดหนึ่งปั่นนมเฉย
ทางแต่ฟ้ามืดจนฟ้าแจ้งอันนี้จะไปย่านยายเฮ็ด
จีแมงวัน
นี่กับปลอมกล้ากู เจอกูแน่
เจอใคร
มึงรู้จักฟ้าเปล่า
คืออะไร
โดมินิกคาเนโต้เขาเคยกล่าวเอาไว้
อะไรวะขออีกรอบพูดว่าอะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ อะไรโต้โต้นะ
<laughs>
จะพูดเหมือนเดิมอ่ะไหนขออีกรอบดิ
โดมินิกคาเนโต้ ที่มัน <laughs> เป็นไอติมอ่ะ
เดี๋ยวอันนั้นคอนเนตโต้ อร่อยนะคอนเนตโต้อ่ะ กูวิ่งมาตั้ง
โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้ากันอย่างนั้นโอ้สุดยอด
กูวิ่งมาตั้งไกลเขาเคาะจากระยะไกล
เราวิ่งอ่ะวิ่งทำไม
เขาได้ เขาได้ กูอดจะคิด
เลี้ยงเฮ็ดหยัง มีปืนไว้เฮ็ดหยังปืนมันไก่ปะนั่นบ่
กูจะวิ่งมาทำไม ไอ้เหี้ย
ไปใส่ละบัดนี้เฮา ไปไหนดี
ฮอตสปริงฮอตสปริง
อ๋อ โอ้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 คือเรียกเนี่ย
โอ๊ย โอเคขอบคุณ
โอ้โห
กูไปแล้ว
รถกู การทรงตัวอย่างเทพ เอาไปแล้วรถกูวันนี้ ขึ้นอย่างเสือลงมาไม่เหลือเหี้ยอะไรเลย
ไม่เห็นได้ยินเลย
เอาเพื่อนปิดไมค์จะได้ยินยังไงเรา เขาปิดไมค์เลยเขายามสะท้อนจะไม่ได้ยินยังเดี๋ยวนี้
แต่ละคน
จักกี่หาคำใดมาด่าฮอตสปริงนี่ มีทุกอย่างยกเว้นประโยชน์
เงียบกิ๊บเลยสัตว์ หมายถึงมุกอะ
เปิดเพลงตัวเนาะ โอ้มันหยิบมาเงียบไปก็เปิดเพลงเลยแล้วก็เต้นเลยนะเต้นดักแดกดักแดกนะ
ดกเด็กดกเด็ก
นี่อ่ะ อยากไล่ใส่พร้อมเลยมากายยิงกระป๋อง
อยาก
ซื้อกินในเซเว่นละแพงแพงกูมาเก็บมากินเอานี่นี่ดีกว่าแป๊บซี่จังได้นี่เลียดบูตัวนี้
เรดบ
เครื่องดื่มชูกำลัง
ู
อย่าว่าแป๊บซี่อย่างได
มันไม่ใช่เป๊ปซี่เหรอ
บ่แมน
มันเป็นกระป๋องสีฟ้านะ
มันเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง
คล้ายๆกับสวนสัตว์ปลาซูกำลังเนี้ย
เอ้ยประมาณนั้นละ นี่กระทิงแดงนะคือบ้านเฮา เขาว่าห้ามดื่มกันวันละสองขวดเด้แต่นี่มันเป็นกระป๋องเพราะฉะนั้นกินเกินได้พอนครับ
ก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่พรเหรอก่อนครับ
อ๋อ หมกมุ่นแหละหมกมุ่นที่มันมีต้นคริสต์มาสไง
โอเค เพื่อนเปิดน็อกไปแล้วหนึ่ง
โดนกูแน่
ลากไปแล้วด้วย
นี่มึงรู้จักเบอร์สี่น้อยไปใช่ไม่ใช่มึงหรอกกูด้วย เป็นยังนะ คือลม
ฉันสะดุดลูกแกแหละ
โอ้
มึงไม่ยิงกูตั้งแต่กูอยู่ข้างบนวะไอ้สัส
อ๋อ เขามีแต่เทิงกระต่ายไว้บ่
ฉันกระตุกมากเลย
กระตุงสิว่าไม่มีคนอยู่ไกลบ่
อีหลีดิ
อยากแล้วก็ลองเบิ่ง หาเรียนไปแล้วมันเห็น